สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 สิงหาคม 2564 อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชแอคทำข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการโตน่าล่าข่าวแมนยูครับ
ครับติดตามเรื่องราวฟุตบอลต่างประเทศนะครับที่น่าสนใจก็คัดหัวข้อมาพูดคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอาร์เซนอลนะก็อาร์เซนอลเป็นหนึ่งในทีมที่ลงตลาดในช่วงซัมเมอร์ได้อย่างรวดเร็วฉับไวเหมือนกันเพราะว่ามีหลายๆดีลนะครับกับวันที่เหลือเนี่ยประมาณเกือบๆ2สัปดาห์แต่ดูเหมือนว่างานที่ต้องทำของอาร์เซนอลตอนนี้มีปิดจ็อบกันไปนะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยจะมีดีลเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าแต่ว่าตำแหน่งหลักๆที่แฟนบอลคาดหวังอยากจะให้มีการขยับขยายเนี่ยก็ได้มาแล้ว2ดีลล่าสุดนะครับเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดครับที่โอ้โหก็
ครับผม
ยืดเยื้อกันมานานแล้วก็อีกคนนึงคือผู้รักษาประตูนะครับอย่างแรมส์เดลนะก็เดี๋ยวนี้เรามาดูกันว่าอาร์เซนอลมีการบ้านอะไรที่จะต้องทำเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับก็ค่อยๆไล่เรียงหัวข้อกันไปแต่ว่าก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนเลยนี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผม
นี่ อืม
นี่ วันนี้ขอคำว่า โขเอนเก
โหต้องซาดูดีเลยฮะ
<laughs>
โคเอนเกไหนใครบอกไม่มีตังค์ นี่
อืม
เออ
นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็สปอนเซอร์อีกหนึ่งเจ้าของเราครับธนาคารกสิกรไทยมาพร้อมกับบัตรเครดิต Line Point Credit Card ครับตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบสะสม Point เอาไว้ใช้งานนะครับได้คืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดครับทุกการใช้จ่ายได้ Line Point 3% แบบไม่จำกัดการรูด1 Line Point เท่ากับ1บาทแล้วก็ได้ Line Point คืนไวไม่ต้องรอ1รอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วไปนะครับใช้แทนเงินสดได้ในร้านค้ามากกว่า 300,000 ล้านครับแล้วก็ผูกกับบัญชีของบัตร Rapid Line Pay ได้เลยนะตอนนี้หน้าบัตรมีให้เลือก3ลายครับสีดำเป็น Limited Edition สมัครได้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้แล้วก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าจะเป็นสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมเรามาเริ่มต้นด้วยข่าวที่ออกมาล่าสุดเกี่ยวกับการปิดดีล2นักเตะดังนะครับของอาร์เซนอลนะครับก็ปิดดีลเบอร์10ไปได้คนหนึ่งแล้วก็โกมือ2อีกคนหนึ่งตามที่ต้องการก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดกับอารอนแรมสเดลนะครับ ก็หลังจากที่ผลงานตั้งแต่อุ่นเครื่องเนี่ยจนถึงนัดแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ก็ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 0-2 ด้วยในเกมแรกทำให้อาร์เซนอลนะครับก็ต้องเร่งปิดดีลเป้าหมายที่ค้างคาเอาไว้ 2 ตำแหน่งให้รวดเร็วที่สุดนะครับก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์ 10 นะครับแล้วก็อารอนแรมสเดลในด่านที่จะเอามาแข่งขันแย่งตำแหน่งกับแบรนด์เลโน่นะครับคือโอเดการ์ดเนี่ยปิดดีลได้ด้วยราคาค่าตัวราวๆ30 ล้านปอนด์นะครับสโมสรก็หวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะเสร็จสิ้นโดยเร็วนะจะได้ลงทะเบียนทันพร้อมช่วยทีมให้ทันเกมบิ๊กแมตช์ที่จะเจอกับเชลซีวันอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นบิ๊กแมตช์ตั้งแต่แรกเลยลอนดอนดาร์บี้ก็ต้องเอาซะหน่อยนะครับตอนนี้เหลือแค่เคลียร์เรื่องของเอกสารเท่านั้นนะครับแต่ว่านักข่าวอย่างโรมาโน่อย่างเดฟออนสตีนก็รายงานตรงกันแล้วว่ามาแน่ๆนะครับอันนี้คือดีโอเดการ์ดเบอร์
อืม
10 ส่วนอารอนแรมสเดลครับนายด่านของเชฟยูนะฮะกำลังปิดดีลด้วยค่าตัว
ใช่ครับ
24 ล้านปอนด์นะครับและอาจจะมีการบวกออปชั่นอีก 6 ล้านนะครับในกรณีที่อนาคตสามารถขึ้นมาเบียดตำแหน่งตัวจริงจากแบรนเลโน่ได้นั่นก็รับไปเต็มๆรวมแล้วค่าตัวเนี่ยประมาณ 30 ล้านนะครับ ดังนั้นถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าในที่สุดการแก้งานของอาร์เซนอลก็สำเร็จนะครับตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่นเลยนะทั้งการหาเบอร์ 10 ธรรมชาติที่จะเข้ามาช่วยเสริมแนวรุกให้แข็งแกร่งขึ้นมีความคมมากขึ้นนะครับแล้วก็การที่จะให้แรมสเดลเนี่ยมาแย่งตำแหน่งกันกับแบร์เลโน่ก็เป็นตำแหน่งที่มองหามานานเช่นเดียวกันแต่ว่าในดีลของแรมสเดลก็จะมีหลายๆคนที่ค่อนข้างจะวิจารณ์ว่าแพงไปไหมกับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือ2แล้วแรมสเดลก็เป็นคนที่อยู่กับทีมที่ตกชั้นมา2รอบแล้วก็เลยยังมีคำถามที่เป็นข้อสงสัยอยู่นะครับ
อืม อืม
อืม
คือ ผมว่าพวกเราก็พอจะสรุปได้ว่าการซื้อโอเดการ์ดถูกจุด ส่วนการซื้อแรมเดลอ่ะ
ครับผม
อันเนี้ยมันจะคุ้มมันจะแพงหรือไม่แพงมันขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกผมนะ ว่าในอนาคตคนเนี้ยจะเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ไหม คือถ้า
อืม
วันดีคืนดีผ่านไปปีนึงแล้วเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงได้มันก็คือการซื้อที่คุ้มนะ แต่ถ้า
อืม
ซื้อมาเป็นแค่มือสองยาวๆแล้วสุดท้ายแบบโอ้โหฝีมือก็แบบว่าสมมตินะ สู้เรโน่ไม่ได้เลยอันนี้ก็อาจจะบอกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ดังนั้นมันยังออกได้ทั้งสองทางก็อย่าเพิ่งไปผมว่ายังตัดสินเลยไม่ได้
อืม ครับผม ผมว่าแฟนอาร์เซนอลน่ะ ความรู้สึกคือเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่ปล่อยเอมิเลียโนมาร์ติเนสไปให้กับแอสตันวิลล่าคืออาร์เซนอลปล่อยโกมือสองที่ อันเนี้ยเรามองในมุมสโมสรนะโอเคในมุมนักเตะเขาอาจจะอยากไปหา โอกาสในการลงสนามเพราะว่ามาร์ติเนสเนี่ยอยู่กับอาร์เซนอลคือไม่ได้ลงเลยถูกไหมครับคือเขาปล่อยไปให้วิลล่าในราคา20ล้านปอนด์แล้วเขาเอาเงินตรงส่วนนี้ ไปซื้อแรมสเดลซึ่งมีค่าตัวแพงกว่ามาร์ติเนสนั่นหมายความว่าอาร์เซนอลไม่ได้อะไรกับการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแล้วก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าแรมสเดลเข้ามาเนี่ยจะดีกว่ามาร์ติเนสหรือเปล่าเพราะว่าแฟนบอลกังวลตรงจุดนี้มากกว่าอันเนี้ย
ครับ
มันเป็นแค่เรื่องของเวลาก็ต้องรอเขาพิสูจน์เรายังตอบไม่ได้ว่ามันแพงหรือมันถูกนะครับจนกว่าเราจะได้เห็นฝีมือของเขาจริงๆเวลาลงเฝ้าเสาแล้วเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ครับ แต่ในมุม
อืมนะครับ
ของตัวแรมส์เดลผมว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้เข้ามาเพื่อจะแบบโอ๊ยต้องพยายามแย่งตำแหน่งมือหนึ่งให้ได้ผมว่าเขารู้บทบาทตัวเองดีว่าเขาก็มาจากทีมที่เป็นรองค่อนข้างเยอะแล้วก็
อืม
ในรูปแบบของการมาจากทีมที่เป็นทีมที่ตกชั้นไปแล้วอะไรเงี้ยเขาน่าจะรู้ตัวเองว่าอ่ะเข้ามาเป็นประมาณมือหนึ่งครึ่งนะคือไม่จำเป็นต้องแบบแย่งทุกนัดอะไรเงี้ยอาจจะมีบทบาทที่นั่งเป็นสำรองซะส่วนใหญ่แต่ในความเป็นคุณภาพของเขาเนี่ยก็สามารถมีคุณสมบัติที่ดีพอในการแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับเลโน่ได้เหมือนกันถ้าเกิดมองแค่เรื่องของฝีมือนะแต่เรื่องของบทบาทเนี่ยอาจจะมีลดหลั่นลงมานิดนึงจากเลโน่ผมว่าเลโน่ก็ยังคงเป็นมือหนึ่งของอาร์เซนอลต่อไปนั่นแหละนะครับ
อืม อืม
ผมว่ามันก็เป็นข้อดีนะมันทำให้เรโน่อยู่เฉยๆไม่ได้ผมว่าปีที่แล้วอ่ะ
ครับผม
มือสองมือสามของอาร์เซนอลอ่ะมันต่างแบบต่างจากมือหนึ่งเยอะไปหน่อยแต่ตอนเนี้ยมันลดต้นคอกันแล้วคือถ้าเรโน่
ใช่ อืม
เอาถ้าลองได้เลยนะสมมติเรโน่ฟอร์มหลุดสัก 2-3 นัดติดอ่ะแรมเดลอาจจะขึ้นมายึดได้เลย ตรงเนี้ยมันก็เป็นประโยชน์แก่อาร์เซนอล
ถูกต้อง
ที่ได้มาจากอันนี้เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะ อ่ะทีนี้ เมื่อปิด2ดีลนี้แล้วแน่นอนก็มีทั้งประโยชน์นะฮะที่จะทีมอาร์เซนอลจะได้รับแต่ว่า ถามว่าการบ้านของอาร์เซนอลมันจบหรือยังเรื่องของตลาดซื้อขายการขายนักเตะใครออกไปการเคลียร์นักเตะหรือว่าการบ้านอื่นๆเนี่ยทาง Daily Mail นะครับสื่อของอังกฤษเขาก็ออกบทวิเคราะห์มานะครับแบ่งเป็นข้อๆดังต่อไปนี้นะครับว่า การบ้านอาร์เซนอลยังมีอีกเพียบเลยเพราะไม่อย่างนั้น เราเห็นฟอร์มอาร์เซนอลแล้วเดี๋ยว2นัดถัดไปหลังจากนี้นะเจอเชลซีเจอแมนซิตี้ถ้าไม่รีบแก้นี่อาจจะเป็นปีที่อาร์เซนอล อาจจะไม่ได้แต้มใน3นัดแรกก็ได้นะ คืออาร์เซนอลต้องแก้ไขปัญหาที่มีตอนนี้ให้ได้เลยนะครับอย่างแรกคือข้อ1เลยนะเขาบอกว่าคุณต้องเคลียร์อนาคตพวก
อืม ครับ
ตัวหลักบางคนที่แบบมันดูเหมือนยังคลุมเครืออยู่อนาคตไม่แน่นอนอย่างเช่นพวกโอบาเมยองลากาเซตแล้วก็เอ็กตอร์เบยรินพวกนี้เนี่ย3 ทหารเสือ3คนนี้นะครับต้องเคลียร์อนาคตให้ได้เพราะว่า
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือในเกมล่าสุดที่แพ้เนี่ยนะครับแพ้เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ไม่มีชื่อของทั้งโอบาและก็ลากาเซต อาร์เตต้าให้เหตุผลว่ามีอาการป่วยแต่ซึ่งเดลี่เมลบอกว่าเราก็ยังไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าเกี่ยวกับป่วย จริงไหมหรือจริงๆเกี่ยวกับเรื่องข่าวการย้ายทีมหรือเปล่าเพราะว่าไม่กี่วันถัดมาหลังจากเกมกับเบรนท์ฟอร์ดก็จะมีข่าวว่าโอบาเมยองตกเป็นข่าวกับ บาร์เซโลนาอะไรแบบนี้ใช่ไหมได้รับความสนใจซึ่งมันก็ยัง
อืม
อืม
คลุมเครืออยู่ตรงนี้ต้องเคลียร์เอาให้ชัวร์ว่ายังไงขายไหมถ้าขายก็ต้องรีบขายจะได้รีบซื้อคนเข้ามาแทนหรือว่าถ้าไม่ขายก็เอาให้ชัดเจนว่า2คนนี้ ยังมีอนาคตกับทีมนะเพราะว่าถ้าจะหวังพึ่งใช้เพียงแค่ดาวรุ่งอย่างบาโลกันที่หลายๆคนอาจจะหวังไว้หรือว่าอย่างเอ็นคีเทียแต่ว่าเราดูจากนัดแรกแล้วก็ ยังอาจจะหนักภาระมันอาจจะยังหนักเกินไปสำหรับ2คนนี้ นะครับ
อืม
ครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือเบรินนะฮะเบรินนี่ก็เป็นอีกคนนึงที่ในเกมล่าสุดที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ไม่ได้ลงเล่นตัวจริงคนที่ลงเนี่ยเป็นคารัมแชมเบอร์นะฮะเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วพอมีการเปลี่ยนตัวเอาคารัมแชมเบอร์ออกในช่วง ครึ่งหลังในช่วงท้ายเกมเนี่ย คนที่ลงมากลับไม่ใช่พวกเบรินหรือโซอาเรสด้วยซ้ำคนที่ลงมาเป็นนูโน่ตาบาเลสที่เป็นแบ็คซ้ายแต่ไปเล่นแบ็คขวาในช่วงท้ายเกม
อืม
มันเลยเกิดคำถามเหมือนกันว่าเอาแล้วกับเบเยรินนี้ยังไง ให้นั่งอยู่ตรงสำรองแต่ไม่ยอมส่งลง
อืม
เนี่ยแหละฮะ
อืม ครับผม
ครับ
คือ จุดที่ผมสังเกตนะผมว่าอาร์เซนอลมีปัญหากับตำแหน่งแบ็คอะ มาแบบหลายหลายปีไม่แบ็คขวาก็แบ็คซ้ายอะมีมาหลายปีติดต่อกันแล้วนะแล้วก็อนาคตของเบเยรินน่ะตอนแรกที่เราคาดการณ์กันไว้ว่าเบเยรินน่าจะเป็นนักเตะอาร์เซนอลที่ถ้าเกิดจะขาย น่าจะขายได้ง่ายถูกไหมครับเพราะว่าด้วยโอเคฟอร์มเขาอาจจะตกแต่ด้วยชื่อเสียงของเขาด้วยเรื่องของภาพลักษณ์ของเขาอะไรต่างๆมันน่าจะพอมีทีมที่ให้ความสนใจแต่ปรากฏว่าเนี่ยครับตลาดมันจะปิดอยู่แล้วมันยังไม่มีทีมไหนที่เป็นรูปธรรมทีมที่เคยติดต่อเข้ามาอย่างอินเตอร์มิลานก็เหมือนกับเบนเป้าไปหาคนอื่นเรียบร้อยแล้วเขาได้ตัวแทนฮากิมี่นั่นก็คือดวงฟรีไปเรียบร้อยทำให้ตอนนี้มันก็คือมันอยู่ในอากาศของเบเยรินยังไม่ชัดเจนแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดอาร์เซนอลยังปล่อยเบเยรินไม่ได้เขาก็ไม่มีทางที่จะไปหาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาได้เพราะว่าเขาคาดหวังเงินจากค่าตัวของเบเยริน
ครับ
อืม
แต่ผู้ซื้อยังไม่มีเลยครับตอนนี้แล้วจะทำยังไงอันนี้เป็นปัญหาที่บอร์ดต้องรีบแก้ไข
ครับ
ใช่ ครับผม
ครับอ่ะทีนี้การเคลียร์นักเตะที่ไม่ได้ใช้อื่นๆนอกเหนือจากตัวหลักนะครับก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังอยู่ใน list ของผู้เล่นที่อาร์เซนอลเนี่ยรอจะปล่อยออกแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนครับตอนนี้เนี่ยนะอนาคตไม่แน่นอนไม่อยู่ในแผนการทำทีมก็ต้องพยายามขายออกไปให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยตัวออกไปถาวรหรือปล่อยยืมตัวหรืออะไรก็แล้วแต่มีอเล็กซ์ลูนาซันอันเนี้ยพอแรมสเดลเข้ามาแน่นอนครับว่าลูนาซันเนี่ยไม่มีพื้นที่ให้แล้วนะหรือว่าเซอัตโคลาซินาชลูคัสตอเรล่าและก็วิลเลียนครับพวกนี้ดูแล้วมิเกลอาร์เตต้าไม่น่าจะใช้งานจะทำยังไงจะสามารถปล่อยได้หรือเปล่า นะ นอกเหนือจากเรื่องของการลด squad ที่เกินความจำเป็นอาร์เซนอลต้องมองไปที่เรื่องของการลดค่าเหนื่อยภายในสโมสรด้วยเพราะว่ากลุ่มนักเตะเหล่านี้ครับอย่างวิลเลียนเนี่ยเป็นคนที่รับค่าเหนื่อยอยู่ค่อนข้างสูง นะดังนั้นการปล่อยเขาออกเนี่ยมันก็จะเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินให้กับสโมสรขึ้นอยู่กับว่าในช่วงสุดท้ายของตลาดครับอาร์เซนอลแล้วก็บอร์ดบริหารเนี่ยจะแก้ปัญหาตรงเรื่องนี้ทันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณขายกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนออกไปได้เร็วเท่าไหร่โอกาสที่คุณจะขยับขยายเพิ่มเติมมันก็ยิ่งมีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น
ใช่ อืม อืม ใช่ครับ
ใช่ นะครับโอเคเรื่องต่อมาคือนอกจากขุมกำลังที่ต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับต้องเก็บงานเนาะว่าง่ายๆเรื่องอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คืออาร์เตต้าเนี่ยมีภารกิจต้องปรับแท็กติกเกมบุกให้หลากหลายและก็อิสระกว่านี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สื่อต่างประเทศเขาก็วิเคราะห์กันเป็นจุดที่อาร์เตต้ายังมีปัญหาอยู่นะครับคือในเกมแรกที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดมาเนี่ยน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลโดนวิจารณ์หนักเรื่องของการเล่นเกมรุกที่ไม่ค่อยหลากหลายนะครับค่อนข้างจะตันนิดนึงหลักๆก็คือจะพึ่งพาการสร้างสรรค์จากพวกเอมิล สมิธโรแล้วก็คีแรนเทียนี่เป็นหลักนะครับแต่ว่าพึ่ง2คนนี้มากเกินไป ส่วนอื่นในสนามก็จะเงียบๆหน่อยนะครับคือพยายามเน้นลูกครอสเยอะมากเลยแล้วก็ไม่ค่อยเข้าเป้าด้วยนอกจากนี้นักเตะอย่างเปเป้ก็ดูจะไม่มีอิสระในการเล่นเท่าที่ควรนะครับนะก็นอกจากในเรื่องของแท็กติกแล้วการที่ได้โอเดการ์ดเข้ามาด้วยคุณสมบัติต่างๆก็น่าจะช่วยปลดล็อกการเล่นเกมรุกให้ได้ดีขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าเขาเคยประสานงานกับสมิธโรมาแล้วในฤดูกาลก่อนแล้วก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็มีคนนึงก็คือบุกโยซาก้าที่ก็กำลัง
อืม อืม
ฟิตนะฮะกำลังจะเข้าใกล้การฟิตเต็มถังแล้วก็น่าจะช่วยให้ทีมสร้างสรรค์เกมได้ดีขึ้นก็เป็น3ประสานแนวรุกของอาร์เซนอลที่อายุน้อยและก็น่าจับตามองมากๆนะครับแล้วก็ต้องรีบแก้ไขด้วยนะครับอย่างที่โค้ชแอ๊กบอกไปเมื่อสักครู่นี้2เกมถัดไปของปืนใหญ่เนี่ยมหาหินเลยครับยากมากๆก็คือมีเจอกับเชลซีนะฮะเต็งแชมป์อีกทีมนึงแล้วเป็นแชมป์ UCL เก่าด้วยรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็โหดทั้งคู่นะครับถ้าเกิดไม่แก้ไขตรงจุดการปรับแท็กติกเนี่ยอาจจะไม่มีแต้มติดมือมาเลยก็ได้ใน2เกมถัดไป
อืม คิดว่าไง
ก็เห็นภาพชัดเจน
จากพวกคุณที่เห็นเกมแรกของอาร์เซนอลมาแล้วคิดว่ามีปัญหา
อืม
ตรงจุดไหนบ้าง
ก็ คือเกมแรกเจอเบรนท์ฟอร์ดในเวอร์ชั่นที่เบรนท์ฟอร์ดเขาก็เล่นเกมรับเป็นหลัก แล้วก็เหมือนกับรอเลยอะอาร์เซนอลขึ้นมาเอามา เดี๋ยวพวกข้าเล่นเกมสวนกลับ ทีนี้อาร์เซนอลน่ะในเกมแรกอย่างที่บทวิเคราะห์บอกเลย cross เยอะมาก แต่ว่า cross ไม่เข้าเป้า อาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะต้องโยงกลับไปที่กองหน้า ใช้เป็นดาวรุ่งอย่างบาโรกันอาจจะไม่ทันเกมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่ว่า อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องของการ cross แล้วไม่เข้าหัว มันก็ต้องบอกว่ามาจากการสร้างสรรค์ด้วย แล้วก็มันต้องบางทีการจะเจาะทีมที่เล่นเกมรับลึกเนี่ย มันต้องมีวิธีการเข้าทำที่หลากหลายขึ้น แล้วผมเชื่อว่าการได้ ผู้เล่นคนใหม่อย่างโอเดการ์ดมา ถ้าลงเล่นทันในเกมเจอกับเชลซีอย่างน้อย คุณจะมีตัวที่แทง killer pass ได้ มีตัวที่สามารถยิงไกลจากนอกกรอบได้ดีด้วย
อืม
แล้วก็โอเค คุณมีสมิธโรมีอะไรที่ดีอยู่แล้ว แล้วอย่างที่บทวิเคราะห์บอกว่าการได้บูกาโยซาก้ามาบูกาโยซาก้าก็เป็นนักเตะที่พึ่งพาได้เหมือนกันอีกคนหนึ่งในตำแหน่งปีกขวา
อืม อืม
ก็น่า
อืม
ใช่
จะดีขึ้นถ้าได้ตัวกลับมาครบ
คืออาร์เซนอลน่ะเป็นแบบเนี้ยตั้งแต่ฤดูกาลก่อนนะครับคือฝากความหวังไว้ที่กองหน้าเลยอ่ะ เราจำได้ไหมครับว่าในช่วงฤดูกาลที่แล้วมีช่วงหนึ่งที่โอบามายองมีปัญหาผมจำไม่ได้ว่าเป็นเพราะอาการบาดเจ็บหรือว่าเรื่องของความมั่นใจอะไรที่ช่วงหนึ่งพอโอบามายองเล่นไม่ออกแนวรุกอาร์เซนอลคือตันเลยครับตื้อๆ
อืม
อ่ะโอเคอาจจะมีเปเป้ที่แบบมีช่วงสั้นๆที่ฟอร์มดีขึ้นมาบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปหวังพึ่งกองหน้าไปหวังพึ่งโอบามายองไปหวังพึ่งลากาเซตแล้วเกมแรกเนี่ยไม่มีทั้งคู่โอ้โหทำให้เห็นเลยว่าแนวรุกอาร์เซนอลคือเจาะคู่แข่งไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีความหลากหลายมากกว่านี้ มันต้องมีวิธีการเล่นในลักษณะแบบอื่นไปเน้น บุกจากแบ็คไปเน้นการทำเกมจากมิดฟิลด์ที่เดี๋ยวเราต้องรอดูว่าพอโอเดการ์ดมามันจะเติมตรงจุดนี้ได้หรือเปล่าอย่างที่โค้ชแอคบอกเอาไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือในการพบกันกับเบรนท์ฟอร์ดนัดแรกเนี่ยอาร์เซนอลก็เหนือกว่านะครับด้วยรูปแบบการเล่นด้วยคุณภาพต่างๆคือครองบอลก็
อืม
60 กว่าเปอร์เซ็นต์เหนือกว่าเบรนท์ฟอร์ดอยู่แล้วโอกาสการจบสกอร์ก็ 22 ครั้งคือถือว่าเยอะกว่าพอสมควรเลยแหละนะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดมีการจบแค่ 8 ครั้งเท่านั้นแต่คือคุณภาพของการทำให้เกิดผลออกมาเนี่ยคืออาร์เซนอลต้องบอกว่าฟอร์มตกทั้งทีมนะวันนั้น
ทำไม่ได้
rate ของนักเตะแต่ละคนในทีมคืออยู่ในขั้นที่ค่อนข้างต่ำนะครับคือตกฟอร์มตกกันทุกคนน่าจะมีผลมาจากความมั่นใจด้วยแล้วก็คุณภาพของนักเตะในการเล่นเกมรุกด้วยคืออาจจะเป็นดาวรุ่งหลายคนไปหน่อยนะครับในการลงในนัดแบบนี้ซึ่งพอไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ขึ้นมาใหม่แรงจูงใจมีเล่นในบ้านใช้วิ่งสู้ฟัดสู้เป็นหลักเนี่ยก็เลยทำให้ยังค่อนข้างจะระส่ำระสายในฟอร์มนัดแรกของอาร์เซนอลอยู่นัดต่อไปถ้าเกิดได้นักเตะที่มีความเด็ดขาดเข้ามาเพิ่มเติมน่าจะช่วยทีมได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ
อืม อืมอืม อืม อืม ครับผม
ครับ
โอเค นะฮะทีนี้มาดูกันข้อต่อไปนะฮะเรื่องของตัว คืออาร์เซนอลไม่ได้มีแค่ปัญหาเกมรุกนะ คือเกมรุกเป็นปัญหาแน่นอนเพราะว่าแทบจะ เนี่ยยิงไม่ได้เกมแรกเนี้ยต้องไปแก้แต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับซีซั่นใหม่เลยนั่นก็คือเกมรับนะครับพวกเขาได้ใครมาครับพวกเขาได้เบนไวท์มาถือว่าเป็นนักเตะใหม่ที่ซื้อมาแล้วก็ลงทุนซื้อมา50ล้านปอนด์นั่นแปลว่าพวกเขาก็ต้องหวังว่าเบนไวท์เนี่ยจะเป็นตัวยืนในตำแหน่งกองหลังนะครับทีนี้ต้องหาคู่ partner ให้ดีครับเดลี่เมลบอกว่าคุณต้องหาคู่ partner ที่เหมาะสมกับเบนไวท์เขาดูว่าในช่วง pre-season แล้วก็รวมไปถึงเกมแรกด้วยที่ใช้ปาโบมารีมายืนคู่กับเบนไวท์ดูจะยังไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นักดูเหมือนว่าปาโบมารีเนี่ย ยังมีปัญหาในการรับมือกับผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับดังนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนคู่
อืม
คือตอนนี้บางคนก็คาดว่าเดี๋ยวมากาเยสกลับมาเนี่ยก็กาเบรียลมาคาเยสน่าจะเป็นตัวจริงแต่ณเบื้องต้นเนี่ย กาเบรียลมาคาเยสอาจจะยังเจ็บอยู่จนกว่าจะถึงเดือนกันยายน ดังนั้นก็ต้องหาทางเลือกอื่นก่อน
อืม
ทางเลือกอื่นก็จะมีร็อบโฮดิ้ง อาจจะต้องลองเปลี่ยนมาเป็นร็อบโฮดิ้งครับยืนคู่กับเบนไวท์ดูบ้างในเกมที่จะเจอกับเชลซี
อืม
อาจจะ work ไม่ work เนี่ยเดี๋ยวต้องมารอดูนี่ตอนนี้ร็อบโฮดิ้งนี่แกไป skinhead แล้วนะฮะบางคนอาจจะจำหน้าไม่ได้ฮะ
เออจำไม่ได้นะจำไม่ได้
นี่ นะ skinhead แล้วก็เดี๋ยวมารอดูเพราะว่าตั้งแต่นัดแรกของ pre-season เลยนะ เสียประตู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 จนมานัดที่แข่งขันจริงจังก็เสียประตู อาร์เซนอลต้องเริ่มเก็บ
อืม
clean sheet ให้ได้ นี่คือการบ้านอีกข้อหนึ่ง
อืม ครับสำคัญนะเพราะว่าผมว่าเบนไวท์เนี่ยจริงๆอ่ะเขาเก่งแหละคือเรายังไปตัดสินเขาจากเกมนัดแรกไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันนักเตะใหม่เข้ามาเราไม่รู้ว่าเบนไวท์เขาจะใช้ระยะเวลากี่นัดในการปรับตัวในการจูนเข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่
อืม
บางทีการเข้าขาการรู้ใจการสื่อสารอาจจะต้องใช้เวลาดังนั้นคุณต้องหา
ครับ
partner ที่เข้ามาคอยพยุงเบนไวท์ในช่วงนี้ก่อนที่เขาจะปรับตัวได้แล้วพอจนถึงช่วงที่เขาเข้ากับทีมได้เขาอาจจะดีขึ้นก็ได้
พวกคุณ พวกคุณคิดว่าโฮดิ้งควรจะลองเปลี่ยนจากมารีมาเป็นโฮดิ้งไหมพวกคุณคิดว่า
คิดว่า
ผมว่าก็สลับกันเนี่ยแหละ
โฮลดิ้งดีกว่ามารีไหมล่ะในความรู้สึกของแฟนบอลอาร์เซนอลผมว่าเขามองคู่นี้ไม่ได้แบบแตกต่างกันเยอะ
แต่ก็ต้องอาจจะลองสลับดูไหม
ผมว่า อาจจะต้องลองจนกว่าที่มาโกเยสจะกลับมา
อืม
อาจจะต้องลองดูอ่ะ มันไม่มีทางเลือกอื่น
คือ สำหรับผมว่ากาเบรียลกับเบนไวท์ดูเป็น partner ที่ถ้าเกิด top form อ่ะดีทั้งคู่เลยนะคือรูปแบบการเล่น
อืม
2คนก็ไม่ได้เหมือนกันมากมีความเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกซึ่งกันและกันเบนไวท์ถนัดขวามากๆอยู่แล้วเล่นครอบคลุมฝั่งขวาได้ดีมากๆกาเบรียลถนัดซ้ายก็สามารถเล่นตรงจุดนั้นได้ดีซึ่งเบนไวท์เนี่ยเขาเด่นในเรื่องของการเล่นบอลด้วยเท้าอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งกาเบรียลก็จะมีดีในการเล่นบอลกลางอากาศผมว่านี่มันคือคู่หูที่ลงล็อกลงตัวมากๆเลยนะแล้วก็ดูดีผมว่าในสายตาแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยรู้สึกว่าคู่นี้ไว้ใจได้แล้วก็สามารถยืนระยะให้กับทีมได้ยาวๆก็ผมว่าคาดว่าคู่นี้ขอให้เขาหายเจ็บแล้วก็ฟิตทันแล้วก็กลับมาลงเล่นด้วยกันถ้าเกิดมีเวลาปรับจูนสักนิดนึงอาจจะเป็นอีกคู่นึงที่น่าจับตามองมากๆในพรีเมียร์ลีกก็ได้นะ
อืม อืม
ครับ
ครับผม
ผมคิดว่าจะมองไปในแง่นั้นเป็นแง่ดีซะมากกว่า
โอเค
มารอดูกันครับ
ครับอ่ะทีนี้มาดู line up กันหน่อยนะครับหลังจากที่ปิดดีลโอเดการ์ดผมว่าน่าจะเพิ่มตัวเลือกเพิ่มมิติในแนวรุกให้กับอาร์เซนอลอยู่พอสมควรเลยนะครับอ่ะอันนี้เราคือการคาดการณ์เบื้องต้นนะตำแหน่งหรือว่าบทบาทนักเตะเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องปรับแต่งไป ตามสถานการณ์นะครับ เอา line up 11 ตัวจริงนะผู้รักษาประตูก็มือหนึ่งน่าจะยังคงเป็นแบเลโน่ในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปขึ้นอยู่กับว่าแรมสเดลเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะโอกาสในการสอดแทรกขึ้นมา คู่เซนเตอร์ครับถ้ากาเบรียลมาโกเยสหายกลับมาแล้วก็น่าจะยืนเป็นตัวหลักคู่กับเบนไวท์แล้วก็ตัวสำรองเนี่ยมีปาโบมาลีกับร็อบโฮลดิ้งนะครับแบ็คขวาเบเยลินครับก็ยังคงต้องอยู่ต่อไปถ้าเกิดว่าไม่ได้ย้ายออกนะตัวเลือกอื่นก็มีซิดิกซัวเรสนะมีแชมเบอร์ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเทียนี่ก็เป็นตัวยืนนะครับโดยมีตาวาเลสนะเป็นตัวสำรอง คู่กลางครับกรานิตชาก้ากับโทมัสปาเตก็น่าจะเป็นตัวยืนตัวหลักแล้วก็ตัวเลือกครับมีโลกองก้ากับเอลเนนี่แนวรุกครับเป็นน่าจะเป็นเซตนี้นะสมิธโลโอเดกาดบูกาโยซาก้า ตัวเลือกตัวสำรองครับมีเปเป้นะแล้วก็สมิธโลกับโอเดกาดเนี่ยผมว่า2คนนี้ทดแทนกันได้เพราะว่าเล่นปีกกับมิดฟิลด์ได้ทั้งคู่
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีพวกมาร์ตินเนลลี่ที่เล่นได้เหมือนกันส่วนแนวรุกเนี่ยก็เป็นลากาเซตโอบาเมยองเอ็นเคเทียแล้วก็บาโลกัน นะเห็น line up แล้วเป็นยังไงบ้างของอาร์เซนอล
อืม
ครับ
ว่าไงการโตน่า ชอบไหมแบบตัวจริงตัวสำรอง
ผมว่า ส่วนตัวผมอะโอเคผมว่าดีเลยแหละผมว่าส่วนใหญ่แฟนบอลอาร์เซนอลไม่ได้เคลือบแคลงกับขุมกำลังของทีมอยู่แล้วอะคือดีหมดนะเอานับเฉพาะตอนนี้นะครับที่แบบไม่ได้มีการปล่อยใครออกไปนะคือเบเยรินยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยทางด้านโอบาเมยองยังเป็นตัวหลักให้ได้ ลากาเซตก็ยังอยู่ผมว่าขุมกำลังชุดนี้ดูพร้อมแล้วส่วนใหญ่ผมว่าแฟนบอลอาร์เซนอลจะเน้นไปที่อาร์เตต้ามากกว่า <laughs> คือเขาโอเคกับขุมกำลังแต่กับโค้ชอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองว่ายังดีไม่พอเรื่องของแท็กติกเรื่องของความมั่นใจในการนำนักเตะลงสนามอ่ะผมว่านี่คือจุดที่แฟนบอลอาร์เซนอลไม่ค่อยโอเคซะมากกว่าแต่คุณดูอย่างเปเป้อย่างเงี้ยเป็นสำรองให้ซาก้า
อืม
ผมว่ามันดีมากๆเลยนะมันเป็นแบบคนหนึ่งก็แบบเป็นดาวรุ่งที่แบบกำลังเติบโตไปในทางที่ดีมากๆเปเป้ก็เป็นนักเตะที่สร้างชื่อเสียงมานานแล้วโอบาเมยองอย่างเงี้ยมีสมิธโลเป็น backup มาร์ติเนลลี่ก็เล่นดีมาตลอดนะครับผมว่ามันดีหมด
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติอนาคตโอบาเมยองไปสักคนนึงลากาเซตไปอีกคนนึงอันนั้นแหละการบ้านจะงอกขึ้นมาคือต้องเริ่ม
อืม
อืม
เสริมเพื่อให้ทีมมันไม่มีช่องโหว่แต่ณตอนนี้ผมว่าโอเคแล้วในสายตาผม
อืม อืม
อืม
อ่ะส่วนผมก็รู้สึกเหมือนกันโตน่านะในแง่ที่ว่าคือดูจากชื่อชั้นตัวจริงตัวสำรองอ่ะผมว่าเสริม มาจนถึงตอนนี้สำหรับอาร์เซนอลอ่ะ ผมว่าขุมกำลังดูดีกว่าปีที่แล้วแหละแบบเขาก็พัฒนาเท่าที่เขาก็จะทำได้แล้วแต่การเสริมการเห็นชื่อผู้เล่นอย่างเดียวมันไม่ใช่คำตอบทั้งหมดมันต้องใช้เวลาในการทำให้พวกนี้เจลเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องของความมั่นใจ นักเตะอาร์เซนอลเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้ความมั่นใจเป็นไปขนาดไหนเพราะว่านัดแรกไปแพ้มา ต้องมาดูว่าพวกเขาจะอาร์เตต้าเนี่ยโดยเฉพาะอาร์เตต้าจะปลุก ให้ขุนพลเดอะกันเนอร์กลับมาได้ไหม คือถ้าสมมุตินะคุณสามารถมาเล่นด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีในเกมที่เจอกับเชลซีมันอาจจะเป็น สิ่งที่ทำให้พวกเขากลับมามั่นใจอีกครั้งก็ได้แต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าเกิดยังไปโดนเชลซีอีกนัดนึงแล้วเจอแมนซิตี้ต่อเนี่ยมันอาจจะทำให้ความมั่นใจมันซีซั่นนี้อาจจะดำดิ่งลงไปนี่คือโอ้โหเป็นอะไรที่กดดันแล้วก็ท้าทายต่ออาร์เตต้ามากๆครับ
อืม อืม
คือผมว่าอาร์เตต้าเนี่ยเราเห็นมาแล้วในซีซั่นก่อนคือเป็น roller coaster มากคือฟอร์มคือแบบจะไปเก้าอี้หักไป3ขาแล้วอยู่ดีก็กลับมาเฉยด้วยการชนะทีมใหญ่แต่ผมว่ากับซีซั่นนี้ที่ผมกำลังดูดีขึ้นเขาได้อยู่กับทีมมาเป็นเวลานานแล้วเนี่ยผมว่าแฟนบอลคาดหวังมากกว่าเดิมคือต้องคงฟอร์มให้ได้ หลายๆนัดติดกันนะไม่ใช่แบบลงลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงใหม่เงี้ยผมว่าแฟนบอลอาจจะไม่ไหวแล้วมันทำร้ายความมั่นใจมากเกินไปอ่ะผมว่าอาร์เตต้าต้องแก้ตรงจุดนี้ให้ได้ครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
นะอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมของอาร์เซนอลนะครับอาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์อย่างที่เราบอกเพราะว่าตลาดก็ยังไม่ปิดนะครับใครจะไปรู้ว่าอาจจะมีแบบไม้เด็ดเสริมขุมกำลังให้กับทีมเพิ่มเติมก็ได้สำหรับสแตนโคเอนเก้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะเอาใจช่วยนะครับแฟนๆอาร์เซนอลก็อย่าเพิ่ง
อืม ใช่
ท้ออย่าเพิ่งสิ้นหวังผมว่าฤดูกาลมันเพิ่งเริ่มต้นครับมันยังอีกยาวไกลอ่ะนะ ก็สู้ๆนะครับอ่ะก่อนจากกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็เหมือนเดิมครับข่าวประชาสัมพันธ์
ครับ ใช่
Sportsmanship Awards ครับรางวัลน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยมนะที่มอบให้กับนักกีฬาไทยครับเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการโหวตนักกีฬาที่ท่านคิดว่ามีสปิริตมากที่สุดนะครับโดยจะให้โหวตผ่านเว็บไซต์ของ Siamsport ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปครับก็ใครที่เข้ามาร่วมโหวตครับคุณจะมีลุ้นเงินรางวัลพิเศษจากทางไทยเบฟที่จะมอบให้ด้วยนะครับแล้วก็ เปิดโหวตเนี่ยผ่านเว็บไซต์ของ Siamsport ติดตามดูได้รายชื่อของผู้เข้าชิงจะมีเปิดเผยมาเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการให้กำลังใจกับนักกีฬาที่พวกท่านชื่นชอบยังไงก็ฝากติดตามรางวัลนี้ด้วยนะครับนี่นะ
ครั บ
Sportsmanship Awards by Thai Bev นั่นเองครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็สปอนเซอร์อีกหนึ่งเจ้าครับธนาคารกสิกรไทยครับมาพร้อมกับบัตรเครดิต LINE Point Credit Card ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ครับที่ชอบสะสม Point คืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดทุกการใช้จ่ายได้ LINE Point 3% แบบไม่จำกัดการรูด1 LINE Point เท่ากับ1บาทแล้วก็ได้ LINE Point คืนไวไม่ต้องรอ1รอบบัญชีนะครับใช้แทนเงินสดได้ในร้านค้ามากกว่า 300,000 ล้านครับผูกกับบัตรของ Rabbit Line Pay ก็ได้นะครับก็ตอนนี้หน้าบัตรมีเลือก3ลายด้วยกันสีดำเป็น Limited Edition ครับสมัครได้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นแล้วก็ ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าจะสมัครในแอปพลิเคชันของ K Plus ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากหนังสือด้วยนะครับ
ฝากหนังสือด้วย
ในเครือของ Siamsport นะที่กันโตนาชูนะฮะก็มีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์นะฮะโปรแกรมบุนเดสลีกาเยอรมันปี 2021-22 นะฮะก็ เอาไปแปะกันที่บ้านได้เลยนะครับรวมไปถึงเป็นหนังสือเป็น extra ของลีกนั้นๆนะฮะมีข้อมูลครบถ้วนนะครับเกาโชเซเรียอาซีซั่นใหม่นะครับ ลีกเอิงแล้วก็ลาลิก้าสเปนในซีซั่นใหม่ extra แล้วก็มี extra พรีเมียร์ลีกในซีซั่นใหม่ด้วย นะครับก็ รวมไปถึงของบุนเดสลีกาก็มี extra ด้วยนะครับมีครบทั้ง5ลีก ก็สั่งซื้อได้นะครับตามออนไลน์ก็สั่งง่ายๆเลยมีพวกอาลาดินออนไลน์นะครับหรือ add ไลน์ Siamsport ช็อปนี่ก็สั่งซื้อได้หรือว่าเนี่ยไปร้านพวก C1 Book 7 อะไรพวกนี้ร้านนายอินก็มีครับตามร้านชั้นนำทั่วประเทศนะครับ
ครับ
โอเคครับนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้นะครับเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วยแล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพของท่านด้วยครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ